ถืกลงแล้ว พอซื้ออยู่ พาเบิ่งเห็ดผู้หนองหลวงเนาะ พาครับ เขาเจ้าคือเก็บได้ <laughs> ผักบุ้ง เอาลงมาเบิ่งให้แม่
หอยจ้าหอย มาใหม่ๆ เลยค่ะ
ปวก เป็นจั่งใด กล่องจักบาทนี่ครับ
ไหนจ้า 50 จ้า
กล่อง 50 ถืกแล้ว ปลานี่ไข่เขาเจ้าเก็บนี่ มีอย่างนางนี่ซื้อเห็ดไข่ จักบาท กล่องจักบาทอะ
50
เออ เอา ถืกลงแล้ว พอซื้ออยู่
ย่างจนจักไป เออ หักเบิดแม่หาเห็ดอันนี้
อันใดจะดอกตุ่มๆ ช่วงนี้กำลังมีนะครับ ช่วงนี้กำลังมี
มากับมาบ่อัน
อันนี้เห็ดรวม เห็ดรวมก็ 50 คือกันแม่นบ่
50 คือกันจ้ะ
เห็ดสีสันดีเลย นี่ครับ มื้อวันที่ 17 นะครับ กรกฎาคม พี่น้อง เห็ดหลาย <laughs> มาหาเห็ดไข่ก็ซื้อเห็ดไข่เนาะ <laughs> หาเห็ดไข่ก็ซื้อเห็ดไข่คือเก่า